พวกเราคือ The Team สกรอำเภอบางเสาธง เย้
สกรอำเภอบางเสาธงมีใครกันบ้าง ไปชม นางจุยไรรัตน์เจริญสุข ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวโสภานนท์ปทุม ครูโส นางสาวโสภาธราอุดม ครูตู่ นายสุรศักดิ์สมภูงา ครูหมึก นางสาวรินดาปานไผ่ ครูรินดา นางสาวพัสินีสุขจันเทาะ ครูก้อย นางสาวสุภาวิตาทองน้อย ครูหน่อย นางสาวธิดารัตน์ชินวงศ์ ครูปักกี้ นายชรัชชัยจิ๋วบาง ครูหลุย นายวิชัยชัยภาคพิบูล ครูสอง นางสาวสุนิสาจูงาม ครูก้อย นายพงศธรสายยศ ครูกั้ง นางสาวกนกพรทองจันทร์ ครูกุ้ง นางสาวธมนวันทองทา ครูติ๊ก นางสาวมาลัยสุขจันเทาะ อาเบียว